สิบเอ็ด พระภัททากัจจานาเถรี ภิกษุณีผู้เลิศทางมหาอภิญญา อดีตชาติประวัติชีวิตของพระเถรีนี้ ท่านเล่าไว้ตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าทีปังกร ย้อนไปสี่อสงไขยแสนกัป ครั้งนั้น พระพุทธเจ้าของเรายังเป็นพระโพธิสัตว์ชื่อสุเมธ เริ่มตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าครั้งแรก ครั้งนั้นพระเถรีนี้เกิดในสกุลพราหมณ์ เป็นสตรีชื่อว่าสุมิตา ได้ร่วมรับเสด็จพระพุทธเจ้าทีปังกรด้วย นางถือดอกบัวแปดกำ ไปเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า ทำให้ได้เห็นฤาษีสุเมธมุ่งมั่นตั้งใจที่จะบำเพ็ญโพธิญาณ จึงถวายดอกบัวแก่ท่าน กล่าวว่า ข้าแต่ฤาษีดอกบัวห้ากำจงมีแก่ท่าน ดอกบัวสามกำจงมีแก่ดิฉัน ข้าแต่ท่านฤาษี ดอกบัวนี้จงเสมอด้วยกับท่าน เพื่อประโยชน์แก่พระโพธิญาณของท่าน ฤาษีสุเมธรับดอกบัวแล้วบูชาพระพุทธเจ้าทีปังกร และได้พยากรณ์ฤาษีสุเมธแล้ว ทรงพยากรณ์พระนางด้วยว่า ดูก่อนฤาษีผู้ใหญ่ อุบาสิกาผู้นี้จะได้เป็นผู้มีจิตเสมอกัน มีกุศลธรรมเสมอกัน ทำกุศลร่วมกัน เป็นที่รัก เพราะบุญกรรมเพื่อประโยชน์แก่ท่าน น่าดูน่าชมน่ารักยิ่ง น่าชอบใจ มีวาจาอ่อนหวาน จักเป็นธรรมทายาทผู้มีฤทธิ์ของท่าน อุบาสิกานี้จะรักษากุศลกรรมทั้งหลาย เหมือนพวกเจ้าของทรัพย์ รักษาทรัพย์ที่เก็บไว้เองในคลัง ฉะนั้น ประชาชนจะอนุเคราะห์อุบาสิกาผู้เป็นที่รักของท่านนั้น อุบาสิกานี้จักมีบารมีเต็ม จักละกิเลสได้ดังราชสีห์ละกรง และจักบรรลุโพธิญาณ สมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ นางเกิดในสกุลหนึ่ง ได้เข้าเฝ้าฟังธรรม และได้เห็นการแต่งตั้งภิกษุณีผู้เลิศทางมหาอภิญญา จึงทำกุศลเพื่อปรารถนาตำแหน่งนั้น ชาติสุดท้ายเกิดในสักยะตระกูลออกบวช นางเกิดในสักยะสกุลถึงพร้อมได้รูปสมบัติโภคสมบัติมียศมีศีลสมบูรณ์ ด้วยองค์สมบัติทั้งปวงมีชื่อว่ายโสธรา อรรถกถาเอกนิบาตเรียกภัททากัจจานาเพราะมีผิวพรรณเหมือนผิวทองคำชั้นเลิศเป็นสตรีสาวสวยโดยแท้ คัมภีร์อรรถกถาส่วนมากเรียกพระนางว่า มารดาราหุล และบางแห่งเรียกว่าพิมพา ต่อมานางเบื่อหน่ายในสงสารจึงออกบวชพร้อมด้วยบริวารพันคน ยังไม่ถึงครึ่งเดือนก็บรรลุอริยสัจสี่เป็นผู้มีฤทธิ์มากมีปัญญามาก มีภิกษุณีหนึ่งพันรูปเป็นบริวาร อรรถกถาเล่าว่า นางเกิดในพระราชนิเวศของพระเจ้าสุปปพุทธะ ดูตามบาลีอปทานที่กล่าวว่าพระนางเกิดในสักยะตระกูล ก็มีความเป็นไปได้ว่าสักยะตระกูลนี้มีอยู่หลายกลุ่ม มีความถือตัวเข้มข้นเช่นเดียวกัน ทำให้พระนางและเจ้าชายสิทธัตถะอภิเษกกันได้ เพราะอยู่ในกลุ่มสักยะด้วยกัน กรุงเทวทหะและแคว้นโกริยะวงศ์นั้น หากจะมีอยู่ก็มีฐานะเพียงนิคมแห่งหนึ่ง ของเหล่าสักยะด้วยกันเท่านั้น หากเทวทหะมีฐานะเป็นแคว้นจริง พวกสักยะวงศ์ก็คงไม่ยินยอมให้อภิเษกกันเป็นแน่ เนื่องจากเกรงความปะปนกันทางเชื้อชาติทำให้สักยะไม่บริสุทธิ์ ประพฤติตามพระสวามี เมื่อนางเจริญวัยแล้วได้อภิเษกเป็นพระมเหสีของพระโพธิสัตว์ และให้การประสูติราหุลกุมาร หลังจากพระโพธิสัตว์เสด็จออกผนวด และบรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว ต่อมาได้เสด็จกลับกรุงกบิลพัส ทรงทำการสงเคราะห์มวลพระญาติ พระเจ้าสุทโธทนะได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว นำพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ขึ้นสู่ปราสาท นางสนมทั้งปวงก็พากันถวายบังคมพระองค์ ยกเว้นพระมารดาของราหุลมิได้เสด็จมา แม้มีผู้กราบทูลให้เสด็จก็ตรัสว่า ถ้าคุณความดีของเรามีอยู่ พระลูกเจ้าก็จักเสด็จมาหาเราหากเสด็จมาเราจะถวายบังคม ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงให้พระราชารับบาตรจากพระองค์แล้ว ได้เสด็จไปยังห้องบรรทมของพระนางพร้อมด้วยพระอัครสาวกทั้งสอง ก่อนเข้าไปก็ได้ตรัสกับท่านทั้งสองว่า ให้พระราชธิดาไหว้ตามชอบใจ พวกเราไม่ควรกล่าวอะไร แล้วเสด็จประทับ นั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้ พระนางเสด็จมาจับที่พระบาท มีพระเศียรและพระพักตร์กลิ้งเกลือกอยู่ที่หลังพระบาท ถวายบังคมตามพระอัธยาศัย พระราชาประทับอยู่ด้วยได้ตรัสสรรเสริญคุณความดีความรักที่พระนางมีต่อพระองค์เป็นต้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธิดาของหม่อมฉันพอได้สดับว่าพระองค์ทรงนุ่งห่มผ้ากาสายะ ก็เปลี่ยนมานุ่งห่มผ้ากาสายะบ้าง ได้สดับว่าพระองค์เสวยพระกยาหารหนเดียว ก็เสวยหนเดียวบ้าง สดับว่าพระองค์ละเลิกที่นอนใหญ่ ก็เปลี่ยนมาบรรทมบนเตียงน้อยที่ขึงด้วยแผ่นผ้า สดับว่าพระองค์เว้นจากดอกไม้และของหอม ก็ทรงงดเว้นบ้าง เมื่อพระญาติส่งข่าวมาว่าจะดูแลปรนนิบัติ ก็ทรงปฏิเสธ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระธิดาของหม่อมชั้นเพียบพร้อมด้วยคุณอย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า มหาบพิตรข้อที่พระราชธิดาที่พระองค์รักษาอยู่ในบัดนี้ รักษาตนเองได้เมื่อพระญาณแก่กล้าแล้วไม่น่าอัศจรรย์เพราะเมื่อครั้งอดีตกาล พระราชธิดานี้แม้ไม่มีใครรักษาเลยก็ยังเที่ยวอยู่ที่เชิงเขารักษาตนอยู่ได้ แล้วตรัสจันทกินนรีชาดก จบแล้วเสด็จลุกจากอาสนะกลับไป จันทกินนรีชาดกครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดเป็นกินนรมีความรักกับนางกินนรี พระนางยโสธรา วันหนึ่งพระราชาพาราณสีเสด็จท่องเที่ยวไปในป่าพระองค์เดียว และได้เห็นแล้วเกิดหลงรักนางกินนรี จึงยิงกินนรบาดเจ็บด้วยลูกศรอาบยาพิษ แล้วเจรจาขอความรักจากนางกินนรี แต่นางกินนรีไม่ยินยอม หนีขึ้นเขาเบื้องบนประกาศว่าถึงแม้ว่าเราจะต้องตาย เราก็จะไม่ยอมเป็นของท่าน ผู้ฆ่าสามีเราผู้ไม่ได้ประทุษร้ายเรา พระราชาหมดความเยื่อใยในตัวนาง ได้เสด็จกลับไป นางกินนรีอุ้มร่างสามีขึ้นสู่ยอดเขา พลางร่ำไห้ตำหนิพวกเทวดาว่า ในโลกนี้คงไม่มีเทพเจ้า ไม่มีท้าวโลกบาล หรือมีแต่หลบหน้า หรือว่าตายหมดแล้ว ช่างไม่ดูแลช่วยเหลือผัวของข้าเลย คำรำพันตำหนิของนางทำให้ท้าวสักกะที่นั่งร้อน ต้องแปลงเป็นพราหมณ์ลงมาขับไล่พิษ ทำพระโพธิสัตว์ให้ฟื้น สอนให้ราหุลกุมารทูลขอราชสมบัติ ในวันที่เจ็ดพระนางก็ทรงแต่งตั้งพระองค์ให้พระราหุลกุมาร และสอนให้เข้าเฝ้าขอทูลราชสมบัติ ด้วยคำว่า นี่แน่พ่อ เจ้าจงดูพระสมณะนั้น ซึ่งมีวรรณะดังรูปพรหมมีผิวพรรณดังทองคำ ห้อมล้อมด้วยสมณะสองหมื่นรูป พระสมณะนี้เป็นบิดาของเจ้า พระสมณะนั้นมีขุมทรัพย์ใหญ่ นับแต่พระสมณะนั้นออกบวชแล้วแม่ไม่เห็นมีขุมทรัพย์เหล่านั้น เจ้าจงไปขอมรดกกับพระสมณะนั้นว่าข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์เป็นลูกได้รับอภิเษกแล้วจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ข้าพระองค์ต้องการทรัพย์ ขอพระองค์จงประทานทรัพย์แก่ข้าพระองค์ เพราะบุตรย่อมเป็นเจ้าของทรัพย์มรดกของบิดา พระกุมารเข้าไปเฝ้าได้รับความรักในฐานะพุทธบิดา ครั้นเสวยภัตเสร็จแล้วทรงลุกจากอาสนะเสด็จออก พระกุมารติดตามไปกราบทูลตามคำของพระมารดา พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงให้พระกุมารกลับ จนถึงพระอาราม ทรงดำริว่ากุมารนี้ปรารถนาทรัพย์อันเป็นของบิดาซึ่งเป็นไปตามวัฏฏะ มีแต่ความคับแค้นเอาเถอะเราจะให้อริยทรัพย์เจ็ดประการที่เราได้แล้วที่โพธิมณฑลแก่กุมารนี้ เราจะทำกุมารนี้ให้เป็นเจ้าของทรัพย์มรดกอันเป็นโลกุตระ แล้วตรัสให้พระสารีบุตรบวชเป็นสามเณร ให้ราหุลกุมารบวชแล้วพระราชาทรงเกิดความทุกข์ใหญ่ที่เสียหลานคือพระนัดดา ผู้สามารถจะสืบทอดวงได้เสด็จเข้าเฝ้ากราบทูลขอไม่ให้พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายบวชให้กุลบุตรที่มารดาบิดายังไม่ได้อนุญาต ซึ่งพระองค์ก็ไม่ทรงมีพระบัญญัติห้ามแล้ว ออกผนวดเพื่อเห็นพระสวามีและพระโอรส อรรถกถาเล่าว่า หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับที่กรุงสาวัตถีแล้ว พระนางพิมพามีดำริว่า พระสวามีของเราได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แม้พระโอรสของเราก็บวชอยู่ในสำนักของพระองค์ เราจะอยู่ไปทำอะไร แม้เราก็ควรบวชแล้วไปอยู่ที่กรุงสาวัตถี เพื่อจะได้เห็นทั้งพระสวามี และพระโอรสทุกๆวัน พระนางจึงเสด็จไปบวชที่สำนักภิกษุณี ทรงเกิดอาพาธได้สามเณรราหุลดูแล หลังบวชเป็นภิกษุณีแล้ว ครั้งหนึ่ง พระเถรีอาพาธด้วยโรคลมกำเริบ ราหุลสามเณรเยี่ยมท่านก็ออกมาพบไม่ได้ ภิกษุณีอื่นก็ได้แจ้งว่า พระเถรีไม่สบาย สามเณรจึงเข้าไปหาแล้วก็ทูลถามว่า พระมารดาควรจะได้ยาอะไร ตอบว่าดูก่อนพ่อ เมื่อยังครองเรือน แม่ได้เสวยรสมะม่วงที่ปรุงกับน้ำตาลกรวด อาการก็สงบ แต่ตอนนี้พวกเราต้องเที่ยวบิณฑบาตเลี้ยงชีพ จะได้รสมะม่วงนั้นจากที่ไหน สามเณรทูลว่าเมื่อหม่อมฉันหาได้แล้วจะรีบนำมาถวาย แล้วไปหาพระสารีบุตรผู้เป็นอุปัชฌาย์ ไหว้แล้วยืนอยู่ พระเถระถามว่า ราหุลเธอเป็นอะไร ดูมีสีหน้าเป็นทุกข์ สามเณรจึงเล่าถึงอาการของพระมารดา พระเถระทราบแล้วกล่าวว่า อย่าห่วงเลยเราจะได้สิ่งนั้นมา ในวันรุ่งขึ้นพระเถระพาสามเณรไปยังโรงฉัน ให้นั่งรออยู่ แล้วตัวท่านก็ไปที่ประตูพระราชวัง พระเจ้าประเสนที่โกศลเห็นแล้วนิมนต์ให้นั่ง ขณะนั้นคนดูแลอุทยานนำมะม่วงสุกพวงหนึ่งมาถวาย พระราชาทรงปอกเปลือกและใส่น้ำตาลกรวดลงไปขยำด้วยพระองค์เอง แล้วถวายลงในบาตรของพระเถระ ท่านนำมาให้สามเณร สั่งว่าให้นำไปให้มารดา สามเณรนำไปถวายพระเถรี เสวยแล้วโรคลมก็สงบ ฝ่ายพระราชาทรงต้องการรู้ว่าทำไมพระเถระจึงไม่ฉันตรงนี้ สั่งให้คนตามไปดู ก็ทรงทราบความนั้น ทรงดำริว่าหากพระพุทธเจ้าอยู่ครองเรือน จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ราหุลสามเณรก็จะได้เป็นขุนพลแก้ว พระเถรีพิมพาจะได้เป็นนางแก้ว ราชสมบัติในสากลจักรวาลจะเป็นของท่านทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมด จึงควรที่เราจะบำรุงดูแลท่านเหล่านั้น เราไม่ควรประมาท เพราะท่านเหล่านั้นบวชแล้วเข้ามาอาศัยเราอยู่ นับแต่นั้นก็ทรงสั่งให้คนถวายรสมะม่วงแก่พระเถรีเป็นนิจ ขอขมาทูลลาปรินิพพาน เมื่อท่านมีอายุเจ็ดสิบแปดปี ท่านได้เข้าเฝ้ากราบทูลลาปรินิพพาน และขอขมาพระพุทธเจ้าว่า หม่อมฉันมีวัยแก่ มีชีวิตน้อย จักละพระองค์ไป มีที่พึ่งของตนได้ทำแล้ว มีมรณะใกล้เข้ามาในวัยหลัง ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า หม่อมฉันจักถึงความดับในคืนวันนี้ ชาติชราพยาธิและมรณะมิได้มี จักไปสู่นิพพานที่ยังไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นบุรีอันไม่มีความแก่ ความตาย และความไม่มีภัย ตั้งแต่ข้าพระองค์เป็นบริษัทเข้าเฝ้าพระองค์อยู่ รู้จักความผิด ขอประทานโทษไว้ณที่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า หม่อมฉันขอกราบทูลว่า เมื่อหม่อมฉันท่องเที่ยวไปในสงสาร หากมีความพลั้งพลาดในพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานโทษแก่หม่อมฉันเถิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนท่านผู้ปฏิบัติตามคำสอนของเรา ท่านจงแสดงฤทธิ์และตัดความสงสัยของบริษัททั้งปวงเถิด พระเถรีกราบทูลในท่ามกลางพุทธบริษัทว่า ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า หม่อมฉันชื่อยโสธรา เป็นประชาบดีของพระองค์ เมื่อยังทรงครองอาคารวิสัย เกิดในสักยสกุลตั้งอยู่ในองค์สมบัติของหญิง ประเสริฐกว่าหญิงทั้ง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นาง นารีทั้งมวลย่อมเคารพหม่อมฉัน เหมือนมนุษย์เคารพเทวดาฉะนั้น แล้วท่านก็แสดงฤทธิ์ต่างๆ ความพร้อมเพรียงแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นนาถะของโลก พระองค์ทรงแสดงดีแล้ว ข้าแต่พระมหามุนี อธิการ การสั่งสมบารมี เป็นอันมากของหม่อมฉัน ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่พระองค์ หม่อมฉันงดเว้นอนาจารในสถานที่ไม่สมควร แม้ชีวิตก็ยอมสละเพื่อประโยชน์แก่พระองค์ พระองค์ประทานหม่อมฉันเพื่อให้เป็นภรรยาผู้อื่นหลายพันโกฏ ก็เพื่อประโยชน์แก่พระองค์ หม่อมฉันไม่ได้เสียใจในเรื่องนั้นเลย หม่อมฉันเมื่อแสวงหาพุทธธรรมอยู่ ก็ได้เป็นบริจาริกาผู้รับใช้พระองค์ หม่อมฉันได้รับทุกขวิบัติ และสุขสมบัติมากอย่างเช่นนี้ จึงพร้อมแล้วซึ่งความเป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยคุณทั้งปวง บุคคลผู้ถวายตนแก่พระพุทธเจ้า ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ เพื่อประโยชน์แก่บุญ ก็ย่อมพรั่งพร้อมไปด้วยสหาย ลุถึงบทแห่งนิพพานอันเป็นอสังขตะ กรรมทั้งปวงส่วนอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของหม่อมฉันหมดสิ้นไปแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้มีพระจักษุ หม่อมฉันขอถวายบังคมพระยุคลบาท ท่านว่ามีอยู่สี่ท่าน ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าของเราที่บรรลุมหาอภิญญาคือ พระอัครสาวกสองรูป พระกุลเถระ และพระภัททากัจจานาเถรี สามารถระลึกชาติได้หนึ่งอสงไขย ยิ่งด้วยแสนกัป พุทธศาสนสุภาษิต กัลยามิตตา มุนินา โลกังอทิสวันนิตา กัลยามิตเต พัชมาโน อปิพาโลบัณฑิตโตอัสสะ พระมุนีกล่าวสรรเสริญความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรไว้ เฉพาะชาวโลกว่า ผู้คบกัลยาณมิตร ถึงแม้จะเป็นพาล ก็จะพึงเป็นบัณฑิตได้บ้าง พชิตัพพาสัปปุริสา ปัญญาตถาวัฏติ พชันตานัง พชมาโน สัปปุริเส สัพเพหิปิ ทุกเขหิ ปมุญจยะ สัตบุรุษเป็นคนที่ควรคบ ผู้คบสัตบุรุษปัญญาย่อมเจริญได้แน่นอน ผู้คบสัตบุรุษจึงพ้นจากทุกข์ทั้งมวลได้